เราเป็น เรา ยาว จะเอา
คราวนี้พยายามดูภาพรวมนะจะอยู่ง่าย ดูภาพรวมดูง่าย น้องดูประโยคยาวๆตรงนี้ตัวแรก โจทย์วางเงื่อนไขตัวนี้ไว้กลัวมาก ยาวๆตรงนี้ถ้าเราให้ตรงนี้มันเป็นอะไร คู่นี้มันเป็นอะไรมันก็ต้องเป็นเหมือนกันใช่ไหม คู่นี้นะมันเหมือนกันเป๊ะขนาดนี้ถ้าตรงนี้จริง ตัวนี้จริงด้วย จริงแล้วจริงได้จริงเพราะถ้าแล้วลงท้ายด้วยจริงไม่ต้องไปอ่านตัวหน้าเลยใช่เปล่า เป็นจริงตลอดกาล เช่นกันถ้าให้ตรงนี้มันเป็น F ตรงนี้มันก็จะ F เพราะว่าประโยคเดียวกัน F ไป F มันก็ได้จริง ลงท้ายด้วยจริงถ้าแล้วตัวหน้าก็ไม่ต้องรู้อีกมันก็เป็นจริงเสมอเพราะฉะนั้น ตอบข้อหนึ่ง เงื่อนไขเขาเปิดมาง่ายอยู่ข้อหนึ่ง ลองดูข้อ2ดิจับผิดข้อ2ข้อ2มันผิดตรงไหน ผิดตรงไหน ตรงคำว่าบางตัวใช่ไหม ลองดูนี้นะถ้าเราให้บางตัวนี่เป็นจริงบางตัวเป็นจริง บางตัว บางตัวเป็นจริงแต่ทุกตัวไม่จำเป็นต้องเป็นจริง เขาว่าบางประโยคส่วนนี้จริงแต่ส่วนนี้ไม่จริงก็แปลว่าทั้งหมดไม่จริงแต่มีบางส่วนจริงถูกไหม บางตัวนี่จริง ทั้งหมดนี่ไม่จริงก็จริงแล้ว F ได้ F จริงแล้ว F ได้ F นะตรงนี้มันดูทีละส่วนจริงแล้ว F ได้ F แต่ตรงนี้มันทำไปแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้ไปแล้วเสมอนี่จริงไปจริงก็จริง F ไป F ก็จริง F ไป F ก็จริงเพราะฉะนั้นมันจะส่งจริงไปยัง F มันก็เป็น F ได้ มันก็เป็น F ได้ ลองจับผิดประโยคนี้สิ เป็นห่วงคนที่ขาดเรียนนะครับคิดว่ามองไม่ค่อยทันเท่าไหร่ เพราะคนที่มาเรียนก็ไม่ค่อยทันเหมือนกัน คิดครับคิดข้อ3เป็นประโยคสัญลักษณ์เฉยๆบางตัวบางประโยค หามาขัดแย้งให้มันได้หนึ่งตัว
จริง และ
เจอยัง พิรุษตนภพข้อ3ทำไง ยกตัวอย่างมาให้มันเท็จ ยกข้อ3ให้เป็นเท็จ ประโยคหน้าเนี่ยบางตัวของ x น้องดูเงื่อนไขตรงนี้นะมันครอบคนละส่วนกันนะครับ ตรงนี้ x มีไหมสักตัวหนึ่งที่เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์ มีตัวไหนก็ได้เลือกมาหนึ่งตัวเป็นจริง มีไหมสักตัวที่น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ สักตัวมี ตรงนี้มีแน่ๆหนึ่งตัวหามาเลยตัวไหนก็ได้ นะตรงนี้เป็นจริงและจริงมันก็ออกมาเป็นจริง ตัวหน้าจริง แต่ตัวนี้มันเชื่อมประโยคเดียวกัน นะมีไหมบางตัวที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าศูนย์ในเวลาเดียวกันมีไหม ไม่มีนะ ตรงนี้ประโยคมันครอบยาวนะครับแปลว่าต้องเป็นจริงตามตัวนี้และตัวนี้นะฮะแต่ตัวนี้เป็นส่วนของใครของมัน เพราะฉะนั้นมีไหมที่ x มากกว่าศูนย์และ x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวเพราะหนึ่งตัวของจำนวนเต็มนั้นบ่งบอกได้ค่าเดียว มีไหมล่ะที่มากกว่าศูนย์เลขอะไรที่มากกว่าศูนย์และน้อยกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยมันก็ไม่มีตัวเลขนั้นมันก็เป็น f จริงแล้ว f มันก็เลยได้ f เอาอีกอันหนึ่งหามาขัดแย้งมัน ข้อ 4 ดูตัวเชื่อมนะครับมันเชื่อมคุมยาวมีไหมที่มากกว่าศูนย์หรือน้อยกว่าศูนย์ ตัวเลขจำนวนเต็มไม่มากกว่าศูนย์ก็น้อยกว่าศูนย์มันเชื่อมด้วยหรือนะครับตรงนี้พวกเรามันเชื่อมด้วยหรือหรือแปลว่าน้อยกว่าศูนย์ก็ได้น้อยกว่าเท่ากับศูนย์ก็ได้หรือมากกว่าศูนย์ก็ได้ มันก็เป็นตัวเลขที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตลอดกาลครบทุกจำนวนอยู่แล้ว เพราะในตัวเลขในจำนวนจริงนั้นสามารถเรียงลำดับความมากน้อยได้เชื่อมด้วยหรือนะครับแตกต่างข้อเมื่อกี้เชื่อมด้วยและแล้ว ทุกตัว มีไหมมันไม่ทุกตัวอยู่แล้วเห็นใช่ไหมครับ ทุกตัวไหมที่มากกว่าศูนย์ไม่เลยมีบางตัวที่น้อยกว่าศูนย์ตรงนี้ก็เป็น F ทุกตัวไหมที่น้อยกว่าศูนย์มันก็ไม่อีกมันก็มีบางตัวที่มากกว่าศูนย์มันก็ F อีก F หรือ F ได้ F จริงไป F ได้ F ระวัง โอเค นี่คือ for some for all for some for all for some อีกข้อหนึ่งซิ Universe เป็น เซตของ-1 0 1ข้อใดจริง ลองคิดเองหน่อยนะครับ จะได้มัน1ทุกตัวของ x ทุกตัวของ y โดยที่-1 x y น้อยกว่า1แล้วมีบางตัวที่ x ที่บางตัว y x คูณ y น้อยกว่า-1ข้อ2ทุกตัว x ทุกตัว y โดยที่ x บวก y มากกว่า-1แล้วมีบาง x บาง y ที่ x ลบ y มากกว่า0 3ทุกตัว x บาง y ที่ x คูณ y เท่ากับ0ก็ต่อเมื่อ ทุก x บาง y y หาร x เท่ากับ0 4บาง x อ y โดยที่ x กำลังสองบวก y กำลังสองมากกว่า0ก็ต่อเมื่อ บาง x ทุก y x หาร y เท่ากับ0
บอมันแบบจริงของนี้ ตอนนี้กูไม่เชื่อกูเชื่อ ตอนนี้เปิดวอล
Universe ให้มาแค่3ตัวเลขนะ-1 0 1มันคุณจะต้องแทน x y ด้วย0 1 -1 3ตัว0หาร0ไม่มีในข้อความทางคณิตศาสตร์ เขายกเว้นไว้เลยว่าถ้าเจอตรงนี้จะต้องบอกว่าไม่มีความหมาย
ไม่ได้บอกว่ามี
อะไรดูโจทย์แล้วหัวเราะ มีผู้หญิงอยู่ในโจทย์เหรอ หรือผู้ชาย คำก็ไม่ใหญ่ คำว่า for all all ทั้ง x ทั้ง y น้องดูตรงนี้ คือมันจะต้องเป็นจริงของ x ทุกตัวของ y ทุกตัวหมายความว่า ไม่ว่า x จะสมมติเรามองว่า x เป็น-1 y เป็น-1ด้วย-1กับ-1ก็ได้หรือ-1กับ0ก็ได้ นะครับ0กับ-1ก็ได้ เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าทุก x ทุก y น้องต้องจับ x ทุกตัว y ทุกตัว x ก็เป็นได้3ตัว y ก็เป็นได้3ตัวจับคู่กันหมดเลย นะ0 0 0 -1 0 0ก็ได้ อะไรก็ได้จับคูณกันมั่วหมด1 1ก็ได้ นะ1 0ก็ได้ อะไรก็ได้1 -1ก็ได้อะไรหมด ก็คือจับตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมันมา for all x all y x ก็จับกับ y ได้มั่วทุกแบบ ลองจับดูในใจดิ-1กับ-1ก็เป็น1นะ-1กับ0ก็ได้0 -1กับ1ก็ได้1ถูกไหมครับ จะเอาจับตัวไหนคูณไปคูณมาได้ตัวมันเองมันก็ได้แค่3ตัวเลขนี้เท่านั้น มันอยู่ในข้อบังคับไหมมันน้อยกว่าเท่ากับ1หรือมากกว่าเท่ากับ1เท่านั้นใช่หรือไม่ ถูกไหมไม่ว่าคุณจะจับคู่ตัวเลขชุดนี้มันคู่นะ x y จะจับ x เป็นอะไร y เป็นอะไรก็ได้จนครบทุก x ทุก y x ทุกตัว y ทุกตัวปรากฏว่ามันอยู่ในเงื่อนไขนี้ทั้งหมด ก็แสดงว่าประโยคข้างหน้าเป็นอะไรเสมอ เป็นจริงเสมอประโยคนี้เราจับคู่มันเป็นจริงเสมอ และทุกตัวที่เราจับคูณกันมีไหมบางตัวที่จับมันคูณกันแล้วมันน้อยกว่า-1เมื่อกี้เราจับมันคูณกันทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้แค่0 1 -1มันเกิดได้แค่ตรงนี้ เราหาสิมีไหมสักบางตัวของมัน ที่จับมันคูณกันแล้วน้อยกว่า-1มันก็ไม่มีเพราะว่าทุกตัวที่เราจับคู่คูณกันนั้น มันได้แค่3ตัวเลขคือ-1 0 1 -1 0 1มันไม่มีสิทธิ์น้อยกว่า-1เลยใช่ไหมไม่มีแม้แต่บางตัวของ x บางตัวของ y ไม่มีเลย ถูกไหมครับบาง x บาง y x บางตัว y บางตัวไม่มีเลยนะครับตรงนี้เป็น f จริงแล้ว f มันก็ได้ f ไม่ใช่
ไม่รู้ว่าเผื่อใครเนาะ
ลองดูทีนี้ เขาต้องการ x ทุกตัว y ทุกตัวนะครับเราก็ต้องขัดแย้งให้ได้ว่า มีไหมคู่หนึ่ง ที่บวกกันแล้วไม่ได้-1 มีไหมมันก็จะมี-1กับ0ก็ได้ มันไม่มากกว่า-1นะ-1บวก0เป็น-1 -1มันมากกว่า-1ไหมไม่ประโยคนี้เป็น F เมื่อประโยคนี้เป็น F เราไม่ต้องเลยที่เราจะไปดูว่า ประโยคหลังเป็นจริงไหมเพราะขึ้นต้นด้วย F แล้วใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหรือไม่เราตั้งก็ได้ อะไรครับ1ลบ-1ก็ได้ x y x เป็น1ก็ได้ y เป็น-1เจอไหมคู่1เจอ มันมากกว่า0เพราะประโยคนี้ก็กลายเป็นจริงด้วย f ไปจริงได้จริงแน่ๆ f ไปจริงได้จริงแน่ๆทีนี้มาดูประโยคคำว่าบาง y ทุก x บาง y ทุก x เราเลือกมา บาง y ทุก x นะครับบาง y ทุก x แปลว่า ขอเพียง y บางตัว y บางตัวเลือกมา y ตัวไหนก็ได้ แต่ x ทุกตัวนั้นต้องเป็นจริง นะสมมติเราเลือก y เป็น0เลือก y บางตัวบางตัวของ y ตัวไหนก็ได้ของ y เลือกมา1ตัว แต่ x นั้นต้องครบทุกตัวน้องต้องเอา-1มาใส่-1คูณ0ได้0โอเค0มาคูณ0ได้0โอเค x นะ x เป็น1 1คูณ0ได้0 x ครบทุกตัวอย่างนี้ก็เรียกว่าบาง y ทุก x ตัวนี้เป็นจริง มีไหมบาง y ทุก x ตัวนี้มันก็ไม่จริงแล้วเพราะว่าเลือก y บางตัว เลือก0มันแชมป์มันถามเลือกแชมป์0มันถาม เลือก y เป็น0แต่ x ล่ะครบทุกตัวหรือเปล่า x มันมี0มี1มี-1 x มันก็ไม่ครบทุกตัวมันขาด0อยู่ตัวหนึ่ง มันใช้0ไปหารไม่ได้เพราะมันไม่มีความหมายประโยคนี้ก็เลยเป็น f จริงแล้ว f มันก็เลยเป็น f นะเป็น f ข้อ4แล้วทุก y แปลว่าอะไรทุก y เอา y เลือกมาถ้าเราเลือก y เป็น-1 y เป็น-1เลือก x มาบางตัว y ตัวแรกนะครับนี่ y ตัวแรกเราใส่เข้ามา x ใช้อะไรก็ได้ใส่เข้ามา1ตัว จริงไหมจริง y ตัวที่2ใช้0 0เลือก x มาบางตัว x เป็น1แล้วกันเลือก x เป็น1มากกว่า0ไหมจริง x บางตัวนะครับแต่ y ต้องครบ y อีกตัวหนึ่งเลือกมา y เป็น1 1กำลัง2เลือก x เป็น1แล้วก็ได้ มันก็มากกว่า0อันนี้เป็นจริงประโยคนี้เป็นจริงแน่ๆประโยคหน้า ถูกนะประโยคหน้าเป็นจริงแต่ประโยคหลังเนี่ย มันจะมีปัญหาตัวแรกเลย y ต้องทุกตัว y ตัวแรกที่เราเลือกคือ0เลย มันก็ไม่จริงแล้ว นะไม่ต้องไปเลือก x เลยนะครับ y ไม่ครบทุกตัวอยู่แล้วเพราะ y มันมียกเว้นอยู่ตัวหนึ่งคือ0มันไม่ครบมันก็ไม่ได้มันก็กลายเป็น f อันนี้คือประโยค for all for some เป็นประโยคเดียวที่ เด็กเก่งส่วนใหญ่ทำข้อสอบไม่เต็มก็เพราะ โจทย์ข้อนี้แบบนี้ เพราะสัจจานิรันดร์สมเหตุสมผลมันจะมีปัญหาพอได้ ลองดูที่กลับไปทวนสมการอ้างเหตุผล การอ้าง เหตุผล เหตุ หนึ่ง P Q 2 Q R 3 not R หรือ S
ทบทวนคำสั่ง
C not S ผล เป็น ข้อใด จึง จะสมเหตุสมผล
ลองได้
ต้องใช้ผลข้อใดหนึ่ง P หรือ S 2 Q 3
กากบาท
R C
จบ
not P หรือ not Q เขาให้เหตุมาพิเคราะห์เหตุแล้วเอา มาเลือกผลข้อใด เลือกเหตุแล้วผลคู่ใดจึงจะสมเหตุสมผล เป็นยังไงอย่างนี้เราเล่นจากบนลงล่างอย่างเดียวใช่ไหม ต้องเจาะจากบนลงล่างอ่านค่าข้างบนลงมาเพื่อแทนที่ผลในช้อย ถ้าสมเหตุสมผลคือจริงแล้วจริง นะฮะ